พี่น้องได้ป้องกันตัวเอง ป้องกันครอบครัวของพวกท่านเองนะฮะเป็นความหวังดีและเป็นความห่วงใยจากตำรวจท่าบ่อปรบมือหน่อย
ไม่ต้องมีอสมใช่ไหม เมื่อสแกนเข้าแล้ว มันไม่มีสแกนออก ตายอย่างเดียวโอ้ยไม่รู้จะตาย
ก็จะเดินได้ มีอย่างอีกเนี่ยอย่างเงี้ย
คูณสอง ส่งเป็นคลิปสั้นๆเลยนะ
พันตำรวจโท วุฒิพงษ์พาดีหรือรองต้นครับรองผู้กำกับ
ก็จะเป็นการดีเพราะว่าแม่ค้าแม่ขายก็จะได้สะดวกในการกลับบ้านถ้าเกิดเหตุ ติดเชื้อโควิดขึ้นมาก็ ambulance เข้ามารับได้ แต่ช่วงเช้านี่จะปิดแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ มันคือการควบคุมนายก ก็ทำตาม แต่ช่วงเย็นน่าจะ
คุณหมอถ้ากรณีเราเปิดเป็นวันเวล่ะ
ยิ่งดีครับ แต่มันต้องมีคนเฝ้า
ต้องให้เฝ้าอยู่แล้วเทศบาลต้องเฝ้าแล้ว
เทศบาลเฝ้าทีนี้ถ้าเทศบาลเฝ้านะตำรวจเป็นคนควบคุม มันถึงจะได้ถ้าตำรวจไม่ควบคุมเทศบาลอำนาจมันน้อย
ใช่
เขาก็ไม่เชื่ออีก
เขาไม่เชื่ออีกเขาต้องใส่ชุดตำรวจมา
โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวยังไงทางตำรวจกับทางนายกเนี่ยจะไปคุยกัน นะครับก็ขอบคุณน้องที่ให้ข้อคิดเห็นเพราะอย่างน้อยๆมันจะได้สะท้อนว่าเอ๊ะจะต้องแก้ปัญหายังไงเพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับทางชาวบ้านเรา นะ หนึ่งเป็นการควบคุมสองเป็นการจัดระเบียบจราจรสามเป็นการ save ความปลอดภัยกรณีถ้าหากเกิดเหตุขึ้นในการที่รถจะเดินเข้าเดินออกได้นะเอาแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าไหม
ก็ทำตาม หัวเรือใหญ่ท่านนายก ก็ปฏิบัติตามแต่ว่า ส่วนที่มันเป็นความ เดือดร้อนช่วงเย็นนี่ก็ เปิดให้มันโผล่ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือน
เมื่อวันก่อนเนาะ มันจะได้ save ทุกคนได้ด้วย
ครับเพราะว่าตอนช่วงเย็นก็จะแออัดช่วงนั้นก็จราจร ได้ตลอด
ผู้ทท่าบ่อก็ได้ชี้แจง
ไม่งั้นมันวุ่นวายนะ
วุ่นวาย
ถ้าเกิดไม่มีจราจรก็แย่อีก
ใจความเดือดร้อนของประชาชน
ก็ไม่เชื่อกันอีก
มันก็จะเกิดเหตุตลอด
ทาง คุณจิตติ
สวัสดีครับ
รับรองว่าจะ
เห็นหัวใจ
ว่าชาวบ้านว่าจะเดือดร้อน วันนี้ทาง รักษา ราชการแทนผู้กำกับการที่ตำรวจภูธรท่าบ่อพร้อมทีมงาน แล้วก็นายกรัฐมนตรีเมือง
สวัสดีครับสวัสดีครับปลอดภัยนะครับ
ได้อันนั้นได้อันนี้ แต่ว่าทางนี้ก็ยังศึกษานะท่านก็ ฟังข่าวเลยนะครับ อยากจะช่วยอะไรอยู่ได้